ตอนก่อนไป train อะ เดียได้ยินหรือว่าไปอ่านมาเยอะไหมว่าเกี่ยวกับแบบสิงคโปร์เป็นยังไงไหม
มี Facebook แต่ว่าเราไม่ได้ติดต่อกับรุ่นพี่ที่เขาเข้ามาปีแรกเราเข้ามาปีที่สองดังนั้นเราจะไม่รู้ว่า
อืม
เหตุการณ์บอกว่าที่ Singapore Airlines มันประมาณไหนเราไม่เคยรู้อะไรเลยเราแค่รู้ว่าเราอยากไปสมัครเพราะว่าเราอยากไปทำงานเราบินไปต่างประเทศเยอะๆเราก็เลยสมัคร
แล้วอย่างเงี้ยตอนไป ตื่นเต้นขนาดไหนเตรียมตัวอะไรไปบ้างก่อน train
อ่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นแบบว่าคือเราอะเคยไปเที่ยวสิงคโปร์ครั้งหนึ่งแต่เรารู้ว่าของเขาแพงดังนั้นเราก็เลยไม่อยากไปซื้อของที่นั่นเลยเราอะตอนนั้น
อ่ะ
ไปประมาณ90 ถึง 100โลปีหลังๆเขาลดไงเราก็เอาทุกอย่างไปเราไปซื้อจานชามกระเบื้องนู่นนี่คือขนไปให้แบบครบ100โลอะเพราะว่าเราไม่อยากซื้อของที่นั่นเพราะมันแพง แต่ว่างานเนี่ยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมกับการแบบคือ ได้งานอ่ะมันเป็น process การสมัครอ่ะมันเร็วมากจนเราไม่รู้จะตื่นเต้นตอนไหนคือเหมือนแบบ มันไม่มีเวลาให้ตื่นเต้นอ่ะพอคนเข้ารอบอ่ะมันก็จะไปเรื่อยๆทุกรอบเลยมีเวลาพักแต่ละรอบแค่5 ถึง 10 นาทีดังนั้นช่วงนั้นเราก็จะแบบ งงๆว่าเฮ้ยเขาทำอะไรต่อเพราะเราไม่ได้ทำการบ้านมาว่าเขาสมัครยังไงอ่ะเออตอนนั้นนะเราไม่รู้เลยว่าอันดับหนึ่งรอบที่หนึ่งทำอะไรรอบที่สองทำอะไรรอบที่สามทำอะไรเราไม่มีอะไรในหัวเลย
แล้ววันแรกที่เดียเริ่ม train อะ เป็นไงไปเจอเพื่อน
อืม ก็ วันแรกที่เริ่ม train ก็กลุ่มเราจะมีคนไทยสี่คนมีคนสิงคโปร์ประมาณ8คนแล้วก็มีคนจีน3คนรวมกันใน
อืม
batch เดียวกัน ก็ไม่ก็รู้สึกสนุกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยดีนะแต่ก็ตอนคือ
อืม
train ก็แอบเครียดเพราะว่าหนังสือมันหนามากแล้วเราก็อ่านทุกวันแล้วคือเผอิญว่าเพื่อนเราอ่ะทุกคนอ่ะกลับบ้านคนไทยอ่ะนั่งคือคนสิงคโปร์อ่ะเขาหนึ่งเขาเหมือนเขาฉลาดอยู่แล้วหรือว่าเขาคุ้นชินกับแบบภาษาเขาอะไรเงี้ย ดังนั้นเขาก็ชิลๆแต่เราอ่ะคนไทยอ่ะกลับบ้านมาเราก็เห็นเพื่อนทุกคนอ่านหนังสืออ่ะเราก็อ่านหนังสือเกือบทุกวันเลยอะ <laughs> ก็แอบเครียดนิดนึงเหมือนกันเพราะตอนนั้นแบบ ไม่ค่อยมีเหมือนรุ่นพี่มีน้อยอ่ะเขาก็เลยไม่ได้บอกอะไรมากมายอ่ะเออสนุกไหมก็สนุกกิจกรรมแล้วกันพูดถึงกิจกรรมที่สนุกมีอะไรบ้างก็คือ กิจกรรมอุ่นอาหาร tasting การทำอาหารนู่นนี่ชิมค็อกเทลชิมไวน์อะไรเงี้ยอันเนี้ยสนุกแล้วก็ กิจกรรมแบบออกไปนอกสถานที่เพื่อไปมีอันนี้ด้วยนะของปีบอลมีป้าปีเราจะมีแบบว่าไปช่วยคนแก่ที่สถานสงเคราะห์คนแก่เพราะว่าเขาอยากให้เราอะรู้จักมีความแบบ service mind ที่ดีแล้วก็รู้จัก how to take care elderly อะไรเงี้ยก็จะมีช่วยกันแบบเข็นรถเข็นจูงคนแก่ยังไงเพราะว่าเราจะต้องใช้บนเครื่องแน่ๆอะไร
แล้วก็ ตอนที่ไป train อะ
อืม
ประทับใจอย่าง
อืม
วันแรก ว่าเขามีเพลงประจำ บริษัท
เขามีเพลงประจำบริษัทเออใช่แล้วทุกคนต้องร้องทุกเช้าเหมือนแบบเหมือนเคารพธงชาติอะไรเงี้ยต้องยืนร้องกันทุกเช้า แต่ตอนนี้ร้องไม่ได้ละตายแล้ว เดี๋ยวจะบอกให้น้องๆรู้กันนะคะว่าคนที่สิงคโปร์เนี่ยคือถ้าเป็น Singaporean เนี่ยเขาจะรับอายุก็คือจบมปลายรับแล้วแต่ถ้าเป็นคนไทยต้องจบมหาลัยดังนั้นคนที่จบมปลายเนี่ยเขาก็จะอายุประมาณ18เนี่ย10ประมาณ18 19เขาก็สมัครได้เลยภาษาเขาก็ใช้ผ่านอยู่แล้วเออดังนั้น Singaporean จะมีเด็กๆมาโผล่มาเยอะ
น้องเมโลดี้เมโลดี้ถามว่าทำอย่างไรให้ผ่านด่านแรกที่เข้าไป10คนคะ
ผ่านนั้นแรกเข้าไป10คน ก็ ตอบให้ตรงคำถามค่ะคือมันจะเราจะมีเวลาตอนนั้นน่ะแค่ประมาณ1 ถึง 2 นาทีเพื่อแนะนำตัวเองนะไม่ถึงด้วยมันจะเร็วมาก process นั้นน่ะรวมๆแล้วอะเร็วมากดังนั้นเราจะมีเวลาอยู่กับตัวเองแค่30วิถึง1นาทีเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยให้ทุกคน introduce yourself แล้วก็แนะนำตัวเองชื่อเล่นอายุเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีคำถามคำถามหนึ่งเช่นเป็นแบบ คำถามเช่นเออ you ชอบประเทศอะไรมากที่สุด you ชอบทานอาหารอะไรมากที่สุดอะไรก็ตอบให้ตรงเพราะว่าเขาอยากรู้หนึ่งคืออยากรู้ไหวพริบของเราว่าคำถามณตอนนั้นเราจะตอบได้ทันทีเลยหรือเปล่าประมาณนั้นแล้วก็ตอบตรงคำถามไหมภาษาอังกฤษเราโอเคไหม
น้องกันทิมาถามว่า train ทุกวันไหมคะตอน train หรือว่า train แค่จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะแล้วก็ทำเหมือนออฟฟิศเลยก็คือถ้าสิงคโปร์วันหยุดราชการหรือ Public Holiday ของเขาอะเขาก็จะหยุดเหมือนกันก็
มีน้องถามมาอีกค่ะน้องพัดพัดถามว่าแล้วเรื่อง seniority ที่ Singapore Airlines เป็นยังไงบ้างคะ seniority Singapore Airlines จริงๆจริงๆตัวคิดว่ามันคล้ายๆคล้ายๆกับประเทศไทยหลายๆคนอาจจะได้ยินว่าแบบหูที่นู่น seniority สูงมากเลยแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นการให้เกียรตินะส่วนตัวคือเหมือนเขามีความเป็น Asian แต่เขาก็ผสมวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเหมือนมันจะไม่เหมือนที่ไทยที่ว่าถ้าเราเด็กเราต้องเคารพผู้ใหญ่แต่ที่นู่นน่ะถ้า UID ก่อนหน้าเราแล้วถึงแม้ยูจะอายุน้อยกว่าเราอะเราก็ต้องเคารพเหมือนกับถึงเราเป็นเพื่อนเดีย
อืม อืม
แต่ เมื่อเดียเข้าไปก่อนเราก็ต้องเคารพเดีย
seniority ใช่ไหมก็คือรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่รับได้คนไทยรับได้แปลว่าแบบหมายถึงว่าคน Asian อะเข้าไปอะรับได้มันเป็นแบบ seniority ที่แบบโอเคไม่ได้บอกว่าฉันทนไม่ไหวฉันต้องลาออกเพราะว่า seniority ไม่ค่อยขนาดนั้นรับได้ที่ในที่นี้หมายความว่าคือมีเหตุมีผลเช่นแบบ เหมือนสังคมคนไทยเช่นสมมติว่าเราอย่างนี้เราก็มีคนที่ทำงานก่อนเรามาประมาณ5ปี แบบว่า senior กว่าเรา5 ปีเวลาจะกินข้าวมันก็เป็นเหมือนมารยาทของคนเอเชียอยู่แล้วว่าจะให้คนที่โตกว่ากินข้าวก่อนหรือคนที่แบบนึกออกปะโตกว่าในที่นี้หมายถึงโตกว่าในอายุการทำงานกินข้าวก่อนถึงแม้ว่าสมมติว่าเราอายุ25แต่เขาอายุ20อ่ะแต่ว่าเขาแบบทำงานกับเรามา5 ปีอ่ะแล้วมันก็เป็นเวลากินข้าวเราก็จะบอกว่าเออให้เขากินข้าวก่อนเลยเพราะเราก็เกรงใจอ่ะเราว่ามันเป็นเรื่องที่ทำกันได้ปรับตัวกันได้อะเนาะ
อยู่สิงคโปร์สามารถกลับไทยได้บ่อยไหมคะ ตอน train และตอน train จบแล้ว
ตอน train นะคะตอน train เราจะหยุดวันเสาร์อาทิตย์ดังนั้นถ้าอยากกลับบ่อยจริงๆเนี่ยก็คือวันศุกร์ flight ดึกอะวันศุกร์เรา train เสร็จประมาณ5 โมงใช่ไหมคะ4-5 โมงแล้วก็รีบกลับเลยที่ training กับที่ airport ห่างกันไม่เกิน10 นาที ก็กลับเลยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็ต้องกลับมาทำมา train ใหม่ยกเว้นวันหยุดราชการที่เป็นแบบไม่วันศุกร์ก็วันจันทร์มันก็จะได้ยาวไงประมาณนั้นนะคะการกลับเข้ากลับไทยเนี่ย manage เองเลยคือเขาไม่ได้มีความรับผิดชอบใดๆตอน training แล้วก็ตอนบินด้วยเลยคือถ้าอยากกลับไทยก็กลับได้แต่ว่า เราต้องออกค่าใช้จ่ายเองแล้วก็บริหารเวลาเองทั้งหมด
แล้วก็ <laughs> อันนี้ก็ค่อนข้างเกี่ยวกับการ train นะ คือตอน train อ่ะมันก็ต้องมีบ้านอยู่ใช่ไหมบ้านเช่า เขาบอกว่าอยากรู้ว่าถ้าหักค่าเช่าบ้านจากรายได้ที่ได้ จะได้เงิน net net ประมาณเท่าไหร่
ตอน train เราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะลืม
30,000 บาท
อ่ะประมาณ35,000จำได้แล้ว30,000ถึง35,000ค่าเช่าบ้านเนี่ยประมาณคนละหมื่นถึง15,000ป่ะ
ใช่ใช่
10,000ถึง15,000แล้วแต่ห้องแล้วแต่ว่าเราจะชอบห้องแบบไหนหรือบางคนแบบห้องแบบ1,000ซิงดอลลาร์ก็มีนะ ข้อค่าบางคนแบบอยากห้องใหญ่มีห้องน้ำในตัวราคาประมาณ1,000ซิงดอลลาร์ก็เท่ากับ23,000
เออ อืม
บางคนบอกว่าอยากอยู่ห้องเล็กๆก็อาจจะราคาประมาณ15,000อะไรอย่างเงี้ยก็หักลบดูนะคะ
อืม
ส่วนถ้าค่าบินบินแล้ว ก็คือบินแล้วก็จะได้เงินแสน up อะแสนกว่า
อืม
แสนกว่าก็หักเอาค่าเช่าบ้านประมาณ20,000เนาะประมาณนั้น
แล้วก็คำถามนี้เมื่อวานเราเพิ่งถ่ายคลิปไปด้วยกันเองนะคะ ฝากติดตามนะคะ ลง channel นะคะทำไมพี่ๆถึงลาออกคะลาออกเพราะว่าตอนนั้นมี passion อื่นนะคะ แล้วมันมีโอกาสพอดี แล้วด้วยความที่เราอายุยังน้อย เรารู้สึกว่า เราอยากจะลองอะไรหลาย ๆ อย่าง ให้เรารู้ว่าอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบ ก็เลยตัดสินใจออกค่ะ
ของเดียก็เออเดียทำงานมา6 ปีแล้วทีนี้ทุกอย่างมันเริ่มซ้ำเริ่มวน loop เริ่มแบบเริ่มแอบเบื่อนิดนึงแล้วก็ด้วยความที่เหงา ไอ้เหงามันก็เหงา บางช่วงอะนะคะเพราะว่าเราต้องไปทำงานต่างประเทศใช่ปะเราก็คิดถึงบ้านแล้วก็คิดว่าตอนนั้นนะอายุมันเริ่มจะถึงขั้นที่ว่าแบบถ้ากลับมาเมืองไทยอะหางานอื่นอาจจะยากแล้วหรือสมัครแอร์ที่อื่นไม่ได้แล้วอายุจะเกินแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องกลับมาสมัครตอนนั้นแล้วเผอิญสมัครเราก็ได้ที่ไทยสมายก็เลยถ้าอยู่เมืองไทยเราก็จะเป็นเหมือนบ้านของเราอะค่ะจุดจบแล้วเราก็แบบอายุ60เราก็อยากจะกลับมาอยู่บ้านไง เออดังนั้นเราก็เลยต้องรีบหางานให้ได้ก่อน ประมาณนั้นก็เลยออกค่ะ
ก่อนที่จะล่ำลากันไปก็คือมีคำแนะนำน้องๆไหมแบบ3อย่างก็ได้สำหรับใครที่จะไปสมัครแอร์ไม่จำเป็นต้องเป็น Singapore Airlines ก็ได้
แนะนำก็คือเรื่อง แอร์โฮสเตสเนี่ยสิ่งที่เขามองหาก็คือ คนที่ communication ดีนะคะพูดได้หลายภาษาหมายถึงหลายภาษาแปลว่า1ภาษาไทย2อังกฤษอันเนี้ยแค่นี้พอเพราะว่าเราก็พูดได้แค่2ภาษาแต่ก็คือ ฝึกภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยเราโอเคกันอยู่แล้วไงฝึกภาษาอังกฤษนี่คือข้อหนึ่งที่อยากให้ นั่นอยากให้ลองไปฝึกดูช่วงนี้นะว่างๆรอเพราะว่าถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้ว airline กลับมา ฟุ้งเฟ้อเหมือนเดิมเขาก็มารับสมัครอยู่แล้ว2ข้อ2ก็คือ เรื่องของบุคลิกภาพ บุคลิกภาพเนี่ยมันจะอยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตอยู่แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเราฝึกเพื่อเราจะมาสมัครแอร์ถ้าเราฝึกให้บุคลิกเราดีได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งการยืนการยิ้มการยิ้มก็เป็นบุคลิกที่ดีมากๆแล้วแค่นั้นก็จะทำให้เราสมัครงานได้ทุกงานโดยเขาจะแบบชอบเราอยู่แล้วอะไม่จำเป็นแค่เรื่องแอร์
ก็เหมือนกับที่พี่เดียเคยฝากไว้อันนี้ฝากเสริมแล้วกันเนาะว่า เวลาไปที่ไหนทุกที่เขาก็จะมี culture ของเขาทุกๆองค์กรจะมีเรื่องมีสิ่งที่ดีและไม่ดีมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะ เลือกที่จะรับด้านไหนมากกว่าแค่นั้นเองแหละค่ะ ตอนนี้พี่เดียเขามีช่อง YouTube อยากให้ฝากถึงผลงานตัวเองมี YouTube และมี TikTok เนาะแล้วก็มี IG ฝากเลยจ้า
ชื่อทุกชื่อนะคะคือ Dearrulez ค่ะเข้าไปได้คือ YouTube เนี่ยทำแบบ เล่นๆแบบว่าไลฟ์สไตล์เช่นเราเพิ่งไปญี่ปุ่นกลับมาเราก็เอาคลิปที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยกลับมา โชว์ว่าเอ้ยตรงนี้อะไรอร่อยตรงนี้เที่ยวยังไงอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ แอร์โฮสเตสยังพยายามทำอยู่นะคะแต่ยังไม่ได้ออกมาก็คืออาจจะมีสัมภาษณ์แอร์จากสายการบินนู้นนี้บ้างนะคะแบบมีสัมภาษณ์พี่บอลไปล่าสุดเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดคลิปลงก็อาจจะเดือนพฤษภาเนี่ยแหละค่ะรออีกแป๊บนึงเนาะอีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็จะมีสัมภาษณ์เกี่ยวกับขั้นตอนการสมัครแอร์ของ Singapore Airlines โดยพี่เดียกับพี่บอนเน่นะคะฝากด้วย
นี้ขอบคุณมากๆขอบคุณเดียด้วยที่มาไลฟ์ด้วยกันลากันไปปลุกขอปลุกโฮตาเตะก่อน <laughs> ลากันไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีขอบคุณทุกๆคน
ค่ะ โชคดี
ค่ะ
รักษาสุขภาพ